สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CK ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่ 29 ลาลับไปจากสายตา คนชุดคลุมดำเหล่านี้ล้วนมีรูปร่างสูงใหญ่ชุดคลุมดำปกคลุมทั้งตัวรวมถึงใบหน้ามองหน้าตาที่อยู่ด้านในของพวกเขาไม่ออก สายตาเย็นชาที่ลอดออกมาจากชุดคลุมดำบางครั้งทำให้จิตใจพวกคนเก็บกวาดเดนตายที่คอยมองอยู่รอบๆสั่นสะเทือน สายตาของคนชุดดำเหล่านี้แฝงความเฉยชากับชีวิตไม่มีประกายอย่างที่มนุษย์ควรจะเป็นอยู่เลยราวกับว่าพวกเขาเป็นเพียงเครื่องจักรสังหารเท่านั้น พวกเขาที่ยืนอยู่ที่นั่นทำให้กระทั่งอากาศร้อนในเดือน 6ก็ยังถูกบางสิ่งที่ไร้รูปลักษณ์พัดสลายไปจนทำให้ด้านนอกร้านชำตกอยู่ท่ามกลางความหนาวเย็น และสวีชิงก็รู้สถานะของพวกเขามาจากคำซุบซิบวิพากษ์วิจารณ์ของคนเก็บกวาดรอบด้านขณะที่มาถึง นี่เป็นกลุ่มคุมกฎจากลัทธินอกวิถี ลัทธินอกวิถีนั่นเป็นกลุ่มคนบ้าเลยนะพวกเขาไม่ค่อยปรากฏตัวในฐานที่มั่นคนเก็บกวาดนี่ครั้งนี้ทำไมถึงเข้ามากัน ได้ยินว่ามาหาคนนะค้นหาไปทั่วเมืองทั้งหมดในพื้นที่นี้รวมถึงฐานที่มั่นคนเก็บกวาดแล้วด้วย เสียงรอบด้านลอดเข้ามาในหูสวีชิงดวงตาเขาค่อยๆหรี่ลงเมื่อพลิกมือเหล็กแหลมก็ปรากฏออกมาจ้องมองไปยังร้านชำอย่างเย็นชาและขณะที่เขามองไปในร้านชำก็มีคนเดินออกมา3คน ด้านหน้า2คนสูงคนหนึ่งเตี้ยคนหนึ่ง ร่างสูงนั้นลำตัวยืดตรงไหล่ผึ่งผายราวกับเป็นกระบี่แหลมคมออกจากฝักที่อาบไปด้วยเลือดเล่มหนึ่ง สวมเสื้อสีเลือดรูปดวงตะวันบนอาภรณ์กลับเป็นสีดำต่างจากกลุ่มผู้คุมกฎลัดนอกวิถีด้านนอกบนศีรษะเวลานี้ไม่มีการปกปิดเผยให้เห็นผมดำขลับและเขาโครงใบหน้าชัดเจน นั่นเป็นชายหนุ่มคนหนึ่ง พริบตาที่เขาเดินออกมาคนทั้งหมดของกลุ่มคุมกฎลัดนอกวิถีด้านนอกก็ล้วนเคลื่อนไหวแบบเดียวกันทั้งหมดก้มหัวลงนั่งชันเข่าข้างหนึ่ง เมื่อเห็นฉากนี้สวีชิงดวงตาเครียดถึงกลิ่นอายที่แผ่ออกมาจากตัวอีกฝ่ายทำให้เขาสัมผัสได้เหมือนตอนที่พบสัตว์ร้ายแข็งแกร่งในส่วนลึกของป่า ส่วนข้างกายชายหนุ่มร่างเตี้ยร่างนั้นก็คือเด็กสาวนั่นเอง บนหน้านางเวลานี้มีรอยยิ้มเบิกบานอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนออกแรงกุมมือชายหนุ่ม มองจากอายุอีกฝ่ายดูเหมือนจะเป็นพี่ชายนางและความเย็นชาเคร่งขรึมบนตัวชายหนุ่มตอนที่ก้มหน้าลงมามองเด็กสาวก็เปลี่ยนเป็นอ่อนโยนอย่างมากเพียงแต่ความเสียใจที่ยากจะสลายไปกลับยังคงฉายชัด ราวกับเป็นญาติที่หายไปจากหายนะครั้งใหญ่ ด้านหลังพวกเขาคือเจ้าของร้านชำคนนั้นเขามีสีหน้าประจบสอพลอเดินตามหลังอย่างระมัดระวังเอ่ยสนทนาด้วยเสียงเบา สวีชิงที่เห็นทั้งหมดค่อยๆเก็บเหล็กแหลมจากนั้นจึงลูบไปยังก้อนหินเล็กในถุงหนังลังเลเล็กน้อย ขณะเดียวกันเด็กสาวที่เดินออกมาจากร้านชำก็มองเห็นสวีชิงในฝูงคน นางรีบร้อนเอ่ยกับชายหนุ่มข้างกายเล็กน้อย จากนั้นเด็กสาวก็ปล่อยมือออกแล้ววิ่งมาทางสวีชิงขณะที่สายตาพิจารณาของชายหนุ่มจ้องเขม็งมาที่เขาเช่นกัน คนเก็บกวาดข้างๆสวีชิงก็หลีกตัวถอยด้วยสัญชาตญาณทำให้เด็กสาววิ่งมาอยู่ด้านหน้าสวีชิงได้อย่างราบรื่นเข้ามาบอกลาเขา พี่ชายข้ามารับข้าแล้วพี่เด็กน้อยท่านอยากไปกับข้าด้วยหรือไม่ ในการบอกลานี้เด็กสาวจ้องมองสวีชิงอย่างคาดหวัง สวีชิงส่ายศีรษะ เด็กสาวที่ได้รับคำตอบก็ผิดหวังเล็กน้อย นางมองสวีชิงผาดหนึ่ง จากนั้นใบหน้าก็เผยรอยยิ้มมาอีกครั้ง ไม่เป็นไรรอข้าโตเสียก่อนพวกเราก็ยังสามารถพบกันได้อีกพี่เด็กน้อยข้าเคยพูดไว้แล้วว่าจะตอบแทนบุญคุณที่ท่านช่วยชีวิตไว้ข้าทำได้แน่นอน ข้าต้องไปกับพี่ชายแล้วพี่ชายข้าดีกับข้ามากอยากได้อะไรเขาก็จะหามาให้ข้าได้ทั้งสิ้นท่านก็มีพี่ชายใช่หรือไม่ เด็กสาวพูดเยอะมากขณะกำลังพูดชายหนุ่มด้านนอกร้านชำก็ร้องเรียกนาง ข้าต้องไปแล้วนะพี่ชายเด็กน้อย เด็กสาวมองสวีชิง2 เดือนกว่าที่นางอยู่ในฐานที่มั่นแห่งนี้ความคุ้นเคยเพียงหนึ่งเดียวก็คือคนตรงหน้าเวลานี้ในใจจึงเกิดความอาลัยอาวรณ์ สวีชิงมองเด็กสาวผาดหนึ่งล้วงเอาหินก้อนเล็ก7 สีก้อนหนึ่งออกมาจากในถุงหนังส่งให้นาง หินก้อนนี้สามารถขจัดรอยแผลเป็นได้ค่าให้เจ้า เด็กสาวตกตะลึงถือก้อนหินมองไปทางสวีชิงเหมือนจะพูดอะไรแต่ก็หยุดชะงักและพี่ชายนางก็ร้องเรียกขึ้นอีกครั้งสุดท้ายเด็กสาวจึงมองสวีชิงลึกซึ้งผาดหนึ่งกุมหิน7 สีในมือแล้วกลับไปอยู่ข้างชายหนุ่มเดินจากไปท่ามกลางการห้อมล้อมของกลุ่มคนชุดดำระหว่างทางนางหันหน้ากลับมารอบหนึ่งโบกมือให้กับสวีชิง สวีชิงโบกมือเช่นเดียวกันมองส่งเด็กสาวที่เหมือนจะมีรอยยิ้มสดใสอยู่ตลอดเวลาเดินจากไปเขารู้สึกว่าอีกฝ่ายออกไปจากที่นี่เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ขอให้โชคดีนะ พูดจบสวีชิงก็หมุนตัวเดินไปทางที่พัก และใช้ชีวิตดังเช่นที่ผ่านมาทำอาหารเงียบๆกินไปเงียบๆเก็บกวาดเงียบๆนั่งสมาธิเงียบๆเรียนไปเงียบๆวันเวลาผ่านไปชีวิตเช่นนี้ก็ผ่านไป7 วัน ถ้าทางสวีชิงเองก็กลับไปสภาพเดียวกับขณะอยู่ในถ้ำยาจกแล้วและเขายังตระหนักได้ว่าปรมาจารย์ไปก็น่าจะไม่อยู่ในฐานที่มั่นนานนักเช่นกัน จุดนี้สวีชิงเริ่มคาดเดาได้ตั้งแต่ที่ขบวนรถของปรมาจารย์ไปเริ่มเก็บของเมื่อ 2-3 วันก่อน ปรมาจารย์ไปเคยพูดกับเขาพวกเขามาจากผืนอินทนินและผืนอินทนินสวีชิงก็ได้ยินคนมากมายเอ่ยถึงที่นั่นคือศูนย์กลางของทวีปปักษาสวรรค์ทักษิณ จนกระทั่งเช้าตรู่วันนี้ตอนสวีชิงมาถึงกระโจมปรมาจารย์ไปเขาไม่เห็นองครักษ์คนใดและไม่เห็นเฉินเฟยหยวนกับถิงอวีด้วย ในกระโจมมีเพียงปรมาจารย์ไปคนเดียวเท่านั้น สวีชิงมีคำตอบและในใจ ปรมาจารย์ไปสอนเนื้อหาคาบนี้อย่างละเอียดสวีชิงฟังอย่างตั้งใจแต่เวลาก็ยังผ่านไปอย่างรวดเร็วเพียงไม่นานก็ถึงเวลาเลิกเรียนปรมาจารย์ไปมองสวีชิงที่เงียบนิ่งตรงนั้นถอนหายใจเบาออกมาเสียงหนึ่ง ข้าจะไปแล้ว ก่อนหน้าจะไปข้าจะสอนความรู้ที่จะช่วยเหลือชีวิตเจ้าในอนาคตได้เสียหน่อยแล้วกันเนื่องจากข้อจำกัดของคำสาบานข้าคงบอกกับเจ้าตรงๆไม่ได้เจ้าจะชำนาญได้เพียงใดก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเจ้าแล้วปรมาจารย์ไปมองสวีชิงลึกซึ้งผาดหนึ่ง สวีชิงตาแข็งค้างจ้องมองไปทางปรมาจารย์ไป พริบตาที่ตาของทั้งสองคนสบกันคำพูดที่แผ่วเบาของปรมาจารย์ไปก็ดังก้องขึ้นในกระโจม เด็กน้อยเจ้านำเอาสมุนไพรที่ข้าเคยพูดถึงในวันที่3วันที่7วันที่11วันที่15วันที่17รวมไปถึงวันที่19 6วันนี้ใช้อัตรา1:2:4ปรุงเข้ากับหญ้า7ใบในปริมาณเท่ากันผ่านการหลอมด้วยความร้อนต่อเนื่อง ก็สามารถหลอมสิ่งที่คนมากมายต้องการบนโลกใบนี้ลูกกลอนขาวที่มีค่าเท่าเหรียญวิญญาณนั่น พอพูดออกมาสวีชิงเบิกตาโพลงหอบหายใจถี่ขึ้นมา ตัวเขาเวลานี้ไม่ใช่คนที่ไม่เข้าใจเรื่องสมุนไพรก่อนหน้านี้แล้วการเรียนเกือบ2 เดือนที่ผ่านมาทำให้เข้าใจคุณค่าของตำรับยาบนโลกใบนี้ เช่นนั้นนี่คือทรัพยากรที่ล้ำค่าที่สุดที่อยู่ในมือขั้วอำนาจใหญ่ๆตระกูลดัง โดยเฉพาะลูกกลอนขาวที่อยู่ในสกุลเงินตราพื้นฐานมูลค่าความยิ่งใหญ่ของยาตำรับนี้ไม่ใช่สิ่งที่จะเปิดเผยออกไปภายนอกง่ายๆและเมื่อเชี่ยวชาญวิธีการหลอมลูกกลอนขาวกระทั่งเขาไม่จำเป็นต้องมีพลังบำเพ็ญสูงส่งเพียงแค่ยาตำรับนี้เขาก็สามารถมีชีวิตที่ดีมากได้ นี่มันบุญคุณครั้งใหญ่ สวีชิงร่างกายสั่นเบาๆมองปรมาจารย์ไปตรงหน้าเห็นผมขาวจรขมับของเขามองดวงตาที่อบอุ่นนั่นสมองก็ปรากฏภาพแต่ละฉากของ2 เดือนนี้ที่ผ่านมา จากแอบฟังอยู่นอกกระโจมจนได้เข้าเรียนในกระโจมการสั่งสอนปลูกฝังของอีกฝ่ายทำให้คำพูดหมื่นล้านคำในใจแปรเปลี่ยนเป็นซาบซึ้งและอาลัยอาวรณ์อย่างหนักหนาสาหัส สุดท้ายจึงก้มหน้าลงต่ำคานมานอบน้อมอย่างลึกซึ้งไปทางชายชราที่ดูเหมือนเคร่งขรึมแต่จิตใจอบอุ่นตรงหน้าคนนี้ ขอบคุณท่านอาจารย์ ถ้าหากกล่าวว่าหัวหน้าเลยให้ความรู้สึกเหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่แล้วแล้วก็เช่นนั้นปรมาจารย์ไปตรงหน้าคนนี้ก็เป็นเช่นปรมาจารย์ที่มอบทักษะการเอาตัวรอดสำคัญยิ่งบนโลกใบนี้ให้แก่เขา ปรมาจารย์ไปมองการคารวะของสวีชิงบนหน้าก็เผยรอยยิ้มและยังสังเกตถึงอารมณ์ของสวีชิงอีกด้วยจึงยิ้มออกมา เด็กน้อยที่ข้าทำกับเจ้าเช่นนี้เป็นเพราะเจ้าตั้งใจเรียนและมีความเข้าใจลึกซึ้งแล้วข้าก็รังเกียจพวกที่กำหนดมาว่าห้ามตำรับยารั่วไหลอย่างมากอีกด้วย แต่บางครั้งสถานะของข้าก็ทำให้ข้าไร้ซึ่งอิสระเจ้าก็ไม่ใช่คนที่ข้าถ่ายทอดวิถีสมุนไพรและตำรับยาให้เป็นคนแรกหรอกนะข้าเดินทางไปทั่วปักษาสวรรค์ทักษิณถ่ายทอดไปก็มากมายวิถีสมุนไพรของเผ่ามนุษย์จะตกต่ำลงด้วยกำแพงตัวตนฐานะไม่ได้ สุดท้ายระหว่างพวกเราเจ้าต้องรู้เอาไว้ว่าฟ้าดินคือที่พักของสรรพชีวิตแสงสว่างความมืดเป็นแขกที่ผ่านไปมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขอแค่ยังไม่ตายในที่สุดก็จะได้พบกันข้าหวังว่าวันนั้นที่ได้เจอเจ้าอีกเจ้าจะกลายเป็นคนมีความสามารถนะ คำพูดเหล่านี้ของปรมาจารย์ไปแฝงไว้ด้วยความหมายลึกซึ้งโดยเฉพาะคำพูดช่วงสุดท้ายเป็นประโยคที่สวีชิงได้ยินแล้วรู้สึกมีความหมายอย่างลึกที่สุดในหลายปีมานี้เขาจัดการจดจำมันไว้ขึ้นใจ วันเดียวกันขบวนรถของปรมาจารย์ไปก็ออกไปแล้วก่อนออกเดินทางปรมาจารย์ไปมอบตำรายาสมุนไพรหนาๆเล่มหนึ่งไว้ให้สวีชิงได้ศึกษาด้วยตนเอง สวีชิงมาส่งจนถึงด้านนอกฐานที่มั่นจ้องมองขบวนรถที่แล่นห่างออกไปอย่างเหม่อลอยและมองเห็นเงาของถิงอวีในขบวนรถคอยหันหน้ากลับมามองเขาอยู่เนืองๆท่ามกลางแสงอัสดงออกห่างไปเรื่อยๆเงาของชายหนุ่มถูกลากยาวภายใต้แสงสายันเขายืนอยู่ตรงนั้นอยู่นานจึงค่อยๆหมุนตัวกลับเข้ามาในฐานที่มั่น ฐานที่มั่นไม่ได้แตกต่างจากเดิมเพราะการจากไปของคนไม่กี่คน ไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลงยังคงสกปรกยังคงมีคนอยู่มากมายหลายประเภทเสียงกระโชกโฮกฮากของชายชราเสียงร้องไห้แงของเด็กๆมีเสียงหัวเราะร่าของชายฉกรรจ์และมีเสียงหอบหายใจของหญิงสาวอีกด้วย ความผันผวนในชีวิตคนก็ราวกับเงาที่เบาบางลงในฐานที่มั่นใต้แสงโพลเพล สวีชิงเดินอยู่ด้านในไม่ได้กลับไปที่พักทันทีและเดินมาถึงร้านชำโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวมองเห็นพนักงานใหม่ที่มาแทนเด็กสาวเขาซื้อสุรามากันหนึ่ง เขาหิ้วกาสุรากลับไปที่พักคืนนี้สวีชิงไม่ได้ทำกับข้าว เขามองห้องที่ว่างเปล่านั่งก้มหน้ามองกาสุราผ่านไปพักหนึ่งจึงยกขึ้นวางบนริมฝีปากแล้วกระดกดื่มเข้าไปอึกใหญ่ รสชาติร้อนแรงไหลผ่านคอหอยลงกระเพาะตอนที่แผ่ซาบซ่านกระจายไปทั่วร่างจู่ๆสวีชิงก็รู้สึกว่าสุราที่ตอนแรกดูไม่ใช่สิ่งที่อร่อยนักวันนี้เหมือนมีรสชาติขึ้นมาบ้างแล้ว ดังนั้นเขาจึงดื่มลงไปอีกอึก อึกแล้วอึกเล่า หัวสมองที่มึนเบลอเล็กน้อยปรากฏภาพ6 ปีที่ผ่านมาในถ้ำยาจกภาพเงาของหัวหน้าเหลยเดินเข้าประตูเมืองภาพขบวนรถปรมาจารย์ไปที่จากไปภาพของเด็กสาวที่เดินจากไปฉากหนึ่ง ประโยคนั้นที่อีกฝ่ายเอ่ยขึ้นก่อนจากไป ท่านเองก็มีพี่ชายใช่หรือไม่ ข้าเองก็มีพี่ชายคนหนึ่งแต่หาไม่เจอแล้วสวีชิงหยิบกาสุราพิงกำแพงในหน้ามองไปยังดวงจันทร์ด้านนอกงึมงำเสียงแผ่วเบา ด้านนอกห้องเขาชายชราชุดคลุมม่วงกับคนติดตามยืนฟังอยู่เงียบๆอยู่ตรงนั้นจนถึงตอนที่เสียงของเด็กหนุ่มเอ่ยงึมงำออกจากในห้อง ฟ้าดินคือที่พักของสรรพชีวิตแสงสว่างความมืดเป็นแขกที่ผ่านไปมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ขอแค่ยังไม่ตายก็จะได้พบกันอีก
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก